วิธีคิดแบบโยนิโสมนสิการแบบที่สิบ วิธีคิดแบบวิภัชชวาทะ วิธีคิดแบบวิภัชชวาทะ ความจริงวิภัชชวาทะไม่ใช่วิธีคิดโดยตรง แต่เป็นวิธีพูดหรือการแสดงหลักการแห่งคำสอนแบบหนึ่ง อย่างไรก็ตาม การคิดกับการพูดเป็นกรรมใกล้ชิดกันที่สุด ก่อนจะพูดก็ต้องคิดก่อน สิ่งที่พูดล้วนสำเร็จมาจากความคิดทั้งสิ้น ในทางธรรมก็แสดงหลักไว้ว่า วจีสังขารหรือสภาวะที่ปรุงแต่งคำพูดได้แก่วิตกและวิจาร ดังนั้นจึงสามารถกล่าวถึงวิภัชชวาทะในระดับที่เป็นความคิดได้ ยิ่งกว่านั้น คำว่าวาทะต่างๆหรือที่เรียกกันว่าวาทะอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีความหมายลึกซึ้งเล็งไปถึงระบบความคิดซึ่งเป็นที่มาแห่งระบบคำสอนทั้งหมด ที่เรียกกันว่าเป็นลัทธิหนึ่งศาสนาหนึ่งหรือปรัชญาสายหนึ่งเป็นต้น คำว่าวาทะจึงเป็นไวยพจน์แห่งกันและกันของคำว่าทิฏฐิหรือทฤษฎี เช่น สัพพัตถิกะวาทะ คือสัพพัตถิกะทิฏฐิ นัตถิกะวาทะคือนัตถิกะทิฏฐิ สัสสตวาทะ คือสัสสตทิฏฐิ อุจเฉทวาทะคืออุจเฉททิฏฐิ อเหตุกะวาทะ คืออเหตุกะทิฏฐิเป็นต้น คำว่าวิภัชชวาทะนี้ เป็นชื่อเรียกอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นคำสำคัญคำหนึ่ง ที่ใช้แสดงระบบความคิดที่เป็นแบบของพระพุทธศาสนา และวิธีคิดแบบวิภัชชวาทะก็มีความหมายครอบคลุมถึงวิธีคิดแบบต่างๆที่กล่าวมาแล้วได้หลายอย่าง การกล่าวถึงวิธีคิดแบบวิภัชชวาทะ นอกจากทำให้รู้จักวิธีคิดแง่อื่นๆเพิ่มขึ้นแล้ว ยังจะช่วยให้เข้าใจวิธีคิดบางอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นชัดเจนขึ้นอีกด้วย การที่วิภัชชวาทะเป็นชื่อเรียกอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา หรือเป็นคำหนึ่งที่แสดงระบบความคิดของพระพุทธศาสนานั้น ถือได้ว่า เป็นเพราะพระพุทธเจ้าทรงเรียกพระองค์เองว่าเป็นวิภัชชวาทะหรือวิภัชชวาที และคำว่าวิภัชชวาทะหรือวิภัชชวาทีนั้น ก็ได้เป็นคำเรียกพระพุทธศาสนาหรือคำเรียกพระนามของพระพุทธเจ้า ซึ่งได้ใช้อ้างกันมาในประวัติการแห่งพระพุทธศาสนา เช่นในคราวสังคายนาครั้งที่สาม พระเจ้าอโศกมหาราช ตรัสถามพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ ประธานสงฆ์ในการสังคายนาว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีวาทะอย่างไร พระเถระทูลตอบว่า มหาบพิตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นวิภัชชวาที ถึงตรงนี้ก็เท่ากับบอกว่า วิภัชชวาทะนั้นเป็นคำใหญ่ ใช้เรียกรวมๆ หมายถึงระบบวิธีคิดทั้งหมดของพระพุทธศาสนา วิภัชชวาทะ มาจาก วิภัชชะบวกวาทะ วิภัชชะแปลว่าแยกแยะแบ่งออกจำแนกหรือแจกแจง ใกล้กับคำที่ใช้ในปัจจุบันว่าวิเคราะห์ วาทะแปลว่า การกล่าวการพูดการแสดงคำสอน ระบบคำสอนลัทธิ วิภัชชวาทก็แปลว่าการพูดแยกแยะพูดจำแนกหรือพูดแจกแจง หรือระบบการแสดงคำสอนแบบวิเคราะห์ ลักษณะสำคัญของความคิดและการพูดแบบนี้ คือการมองและแสดงความจริง โดยแยกแยะออกให้เห็นแต่ละแง่ละด้านครบทุกแง่ทุกด้าน ไม่จับเอาแง่หนึ่งแง่เดียวหรือบางแง่ขึ้นมาวินิจฉัยตีคลุมลงไปอย่างนั้นทั้งหมด หรือประเมินคุณค่าความดีความชั่วเป็นต้นโดยถือเอาส่วนเดียวหรือบางส่วนเท่านั้นแล้วตัดสินพรวดลงไป วาทะที่ตรงข้ามกับวิภัชชวาทะเรียกว่าเอกังสวาทะ แปลว่าพูดแง่เดียว คือจับได้เพียงแง่หนึ่งด้านหนึ่งหรือส่วนหนึ่งก็วินิจฉัยตีคลุมลงไปอย่างเดียวทั้งหมดหรือพูดตายตัวอย่างเดียว